เหลือก็เอาขวดมากรอกไว้ให้ป้าขวดนึงก็ได้
เอาขวดเออมันสิบ่เหลือเด้
หลายก็แซ่บหลาย พวกกับแก้
บ่เท่า
อืม
เอาหลอกให้เอามันกับแก่ไม่ได้ใส่สุรสนะ บังเอิญกับแก่เนี่ยใส่นี่บ่มีอันว่าแล้วเบิ่งหนูเนี่ยแล้วเบิ่ง
อะไรอะ
แล้วเบิ่งงูนั่นน่ะยายงูนั่นที่ดูนั่น
เอออันนั้นน่ะสิรุ่นอยู่ติ
งูตัวอยู่
อันนี้ว่าเบิ่งกับแก่เนาะ
เออเดี๋ยวมาเบิ่งกับแก่เออ
อยู่ใส่คนบ่มีกับแก่ มีดอยู่ไสล่ะมีดอ้าย
นั่นเคียงอยู่ข้างเคียงน่ะมีอยู่ข้างเคียง
เบาเท่า
บางทาง
เบาเท่า
ถ่ายคลิปแล้วลง TikTok
คำเขาแล้วไปไตแซ่บคือหยังอยู่เด้อข้อยเห็นโอ้กูเมื่อย
โอ้มะเขือเทศ
ทำได้ออก
น้ำลายออก
ออกตอนไหนดอกว่าออกตอนหั่นบักนาวนี่
เนาะ
มีดเมียย่านเนาะ
มันเทียบเนี่ยบางน้ำหันนี่นะเนาะมันเทียบ
มีดย่านเมียเนาะ
มาฝนให้แหน่ซั่น
ซื้อไม่โหลด
เอาไว้หลายดวงอยู่เงินอยู่ไส มื้อนี้จักบาทจักบาทซ้ำเก่าตุก
ว่าเห็นโทร
ซื้อไม่แล้วของเก่าอีกอันหลักเนาะ
ว่าเห็นโทร บ่เห็นสนเห็น
คันว่าบริษัทก็คือจั่ง
หน้าเห็นตาอยู่ โอนเงินให้ยังไงเลขาเนี่ย
นับลงนะ
มีจัดเถอะเนาะเขามาหาบ้านเมียบ้านเนี่ยเนาะ
เอา
ไป
มีขาจาน
เป็นหยัง
ท่านตัว
เงินเดือนออก
เงินเดือนออก
เดือนออกมันจะควบอยู่
มีจัดแบบนี้อย่างเกิดขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องหยังวะ
ข้าวคั่ว
ปลาแดก
บ่
พาเขาไปซื้อของเนาะ
ปลาแดกปลาแดก
พาเขาเจ้าไปซื้อของมาไหวเนาะ
กินปลาแดกคือน้ำปลาบ่มันน่ะมันเป็นจั่งใด
เราบ่ได้ไปเราบ่ได้ไป
ฮะ
ซิมก่อน
ไปที่เชื่อ
เข้มบ่
แล้วก็ครัวแล้วก็เฮ็ดไปที่แรกสิเอาตุกไปวางไปอยากถือเงินเดี๋ยวสิว่า
ไปหาถือเงินบริษัท คนบ่เคยถือไปถือสิว่า
อืมคนบ่ไปจักเทื่อ
เขา บ่ให้เขาถูกดอกเขาถูกเอง
ก้นขวดแล้วบ่
เขย่า
ปลาแดกกาฬสินธุ์เด้
ยาวแล้ว
สุดยอดเด้
โอ้เข้มอ่ะ
ว่าก็เข้มเนาะปลาแดกเนาะ มันก็พี่น้องเกลือนั่นล่ะปลาแดก
อีผีพายเฮาจักหน่อยบ่ได้บ่ของเขาสิหมด
ใส่อีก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 
น้ำกระเทียมดอง
พอแล้วล่ะค่ะใส่ถึงน้ำปลา
เออ
บ่ต้องใส่น้ำปลา
พอดี
ปลาบ่ใส่
เออบ่ต้องใส่น้ำปลา
เอามีน้ำกระเทียมดองลงละลายอีก
มีน้ำกระเทียมดอง
อืม
นี่เด้ก็สิให้ดอก
แม่สมจิตตุ้งโจหอ
บ่พอเอาปลาแดกหอมใส่น้ำ
ฉีกหัวนำเด้อ
หอมเปรย์
ฉีกหัวนำ
แตกชั่ว
หั่นกวาดไว้ทางปากพุ่น
<laughs>
เจี๊ยก
เอามาทางสิละมาทางนี้ละ
ข้อยสิได้เมื่ออาบน้ำไหม
น้ำสีดลวกๆใส่ปากเลย
<laughs>
มันแลบลิ้นแยกกินมัน
มันก็ต้องสีดอกนอกเจ้าของตัวเนาะ
แลบลิ้นนี้ แลบลิ้นเงี้ยเลี้ยออกเงี้ยคาศอก เลี้ยกินน้ำเนาะ
น้ำกระเทียมเนี่ย
เฮ้ย เลี้ยปากลวกๆพุ่นน่ะ
มื้อนี้อย่าลืม
บ่ใส่หัวบ่
ใส่แกะออกมาเนี่ยซั่น
ไปถือกล้องอยู่
เอาผู้ใดแกะออกมา เอาน้ำมันไปเทใส่ของเฮาไว้พุ่นเลยเนี่ยสิได้
ใส่หลายหวานหลายใส่น้อยหวานน้อยนั่นน่ะ หัวเดียวบ่หรือสองหัว
สองหัวนี่
วันนี้หน่อย
จากมือไปอ่ะ
โอ้ย
<laughs>
เอาแอลกอฮอล์ขาเสื้อมาค่ะ
แอลกอฮอล์จ้ะ
สีก็มาสีกเนาะเพื่อเป็นหัวรุ่นเนาะ
บ่
เนาะโคโรเกเรอยู่เถอะ
มันสิได้กินผู้เดียวเด้น่ะ
เออกินผู้เดียวแท้วะ
หยิบได้หยิบเอา
กินผู้เดียวแท้วะ
เจ้าอยู่ผู้เดียวเจ้าบ่ต้องกินกระเทียมดอก
มันจะคือ
คนมีลูกมีเมียเขาอยู่นำกัน
ช่างปิวเนี่ยเสียง
นะเสียงพยาท้องดี
เออ ไป ฟัง แมคโคร
เสียงผู้เบาเก่าเลย
มามาปะ
หายไปตั้ง
ตำสไบนาง
นั่นไงกะเพรากับผัดบวบ
อยู่ กับข้าวฝั่งนู้นค่ะกะเพรากับ
ราดข้าวเลย
ตักราดข้าวเลยค่ะ
ก็ใส่ซะได้บัดนี้ ไปเทน้ำออกบ่เทน้ำออกนี่
โอ้ค่ะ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 ดูมือ
มันเบิดนะคะ
มื้ออื่นเช้าขึ้นเคียนก็ขี้หาดทั้งเคียนลงมาลงบ่ทัน
กำลังก้าวขึ้นเกณฑ์ขันมา เป็นแค่ไหนก็พูดออก
ธรรมดาแล้วเนาะ
แม่งคือก้าวแบบพูดออกแม่ ไม่ไหวแล้ว
มันบ่ได้เบ่งดอกรุ่นนั้นน่ะ
ว่าหมายถึงว่าเบ้งขึ้นเกณฑ์
จำไม่ก็ใช่เนี่ย
อ๋อ ผม
สาวมันใดขึ้นเกณฑ์นะคะว่าขันใดก็พูดออก
ลางเที่ยผมขึ้นไปนั่งผู้เดียวลางเที่ยผมกางเกงเปียกผมเคย
แต่ว่าเปิดดำเลย
แก้เกงนี่ออกอยู่เดะนั่งเลย มันชอบผ้าม่านปิดอยู่เนาะกูบ่สนใจแล้ว
หายไปยังไงกัน หายใจเขาแท้ เป็นคิวก็ได้ว่าเนี่ย
ไปเทน้ำออกอีก สิใส่นี่กินไหมนี่ไง
บ่ใส่
อุ้ยมึงสิใส่อีหยังหมอถาดกับ
น่ะใช้ผักหนูอ่ะ
มันถาดอยู่บ่
นี้เนาะสู่
เออ
ถาดเคยใส่กับนาลีผู้หนึ่งถาดเนี่ยยายผู้ถาดกลม
อุ้ยเฮีย
คุณอ่ะผักกลม
เออถาดกลมเฮาไหนไอ้
เอายังกรอบไปวะมันสิขอวะ
เฮาตำกุ้งสดแล้วเนาะ
คนที่เหนียวบ่ได้เบิ่ง มันสิมีหยัง
รอแล้วอยู่อะ มา
ก็ได้เห็นอีอย่างไม่ไปกินน้ำแน่หรอ
เออ เป๊ปซี่ไหม
มีแต่ท้องกับเจ้า
เป๊ปซี่ไหมเนี่ย
กินปะเออสิ
เอาไหมเป๊ปซี่เนี่ยมาเอากับพี่เนี่ยฝั่งเนี้ย
ใส่อะไรใส่นี่วะ
คักบ่
โอ้ยถาดก็มีป้าเจ้า
บ่เป๊ปซี่ให้เราใส่นี่วะ
อ๋อเป๊ปซี่ให้เจ๊กเลย
นี่คือคนจีนไหม
FC บ่าวเท้า
นี่คือคนจีนไหม
เอฟซีเบาเท่าเท่าเบาเท่าเบาเบาเบาเท่า
ข่อยนั่งใจจดใจจ่อกับเจ้าเดี๋ยวนี้
เท่าเบาเบา
เจ้าคือกดดันแท้นะ
เจ๊กเอาน้ำแข็งเพิ่มตรงนั้นด้วยนะ
เท่าเบาเบา
หึ
นั่นน้ำแข็งที่ซื้อมาอยู่
เบาเท่าเบาเบา
ไอ้ดูตรงอ่าง หยิบน้ำแข็ง
ผู้ใดตัวใหญ่ก็ได้คำใหญ่เด้อ
นะ ใส่ถาดเนาะใส่ถาดเนี่ย
นั่นได้ถาดกลมเลยนะได้
ปลาเขาใหญ่นั่นแหละ
เออนั่นล่ะ
ไอ้ปลาเขาใหญ่นั่นแหละ
ก็จะเจ้าตำรวจก่อนเนาะตำกุ้งเลยยาย
อืม
อ๋อคือบ่ใช่บอกพรุ่งเนี้ย
บ่
โอ้ย
บ่แม่นแนว
ฮะ
เดี๋ยวข้อยสิเอาลง TikTok ให้
บ่แม่น แนวใส่บอกโฮ
โอเคมาโอเคลงมาข้อย
มาคิดอยู่ว่าสั่น
สิถ่ายตัวนี้ท่า
มาเด้อพี่น้อง
ข้อยสิลง TikTok ก่อน
ที่น้องแมว
อืม
เจ้าซื้อมาเลี้ยงบ่
เอาที่จนเวลาเขาละ
มาเลี้ยงกับซื้อมากินนำกันนี่ล่ะซื้อมาเลี้ยงจังไดมันก็บ่อิ่มกันอยู่ดีล่ะแต่มากินนำกันนี่ล่ะ
อืม
Happy birthday
ผู้ใดวันเกิดไหนอะ
มันเกิดคอยนี่ล่ะก็จะกินเอาแม่นมันได้ฮอดเดี๋ยวฉันฮอดให้เจ้าเค้กไว้จะไผ่ป้าให้ป้าซื้อแนวแซ่บๆมากินตัว
ว้าว
ว้าวไอ้
นี่มันบักสตอบัดนี้เบิ่งบัดนี้
ใส่สตอ
นี่เด้บักสตอ
ชิมด้วย